บ้าเอ้ยบ่มเพาะพลังสุดโกง
สุดยอดไปเลยฮะ
ด้วยระบบตกตะลึงไร้เทียมทาน
โอ้ยท่านจักรพรรดิข้าต้องข้าต้องการการทดสอบ
ความเดิมตอนที่แล้ว
ใช่แล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรข้าก็จะลอง ด่านสุดท้ายก็คือ ฆ่าข้าให้ได้สิ
เอ๊ะ
เอ๊ะอ๋ออะไรเด้อ ว่าแล้วเชียว อะไรนะ นี่ท่าน ท่านจะล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย มันจะเป็นไปได้ยังไง นี่ จักรพรรดิสารเซิง นี่ท่านล้อเล่นอยู่ใช่ไหมเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยนะเนี่ยที่พวกเราจะร่วมมือกันแล้วเอาชนะท่านได้ด้วยความแข็งแกร่งในตอนนี้ ผิดแล้วล่ะ ไม่ได้ให้ร่วมมือกัน แต่เป็น หนึ่งต่อหนึ่งตั้งหากล่ะ มันจะเป็นไปได้ยังไง ใช่แล้วพลังของพวกเราจะไปเทียบกับท่านผู้อาวุโสได้ยังไง ก่อนที่ข้าจะเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ข้าก็เคยแข็งแกร่งที่สุด ในแต่ละเขตแดนมาก่อนเหมือนกันนะ เพื่อสู้กับพวกเจ้าข้าจะกดพลังให้เทียบเท่าเพื่อจะได้ไม่เป็นการเอาเปรียบ ผู้อาวุโสจะลดระดับให้เท่าพวกเราอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ยังมีโอกาสชนะอยู่ ความลังเลมีแต่ทำให้ล้มเหลว มีแต่ความเด็ดเดี่ยวก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะชนะได้ จากคำพูดของผู้อาวุโสข้าหลูซุนเจ้าเหนือฟ้าขั้นสูงสุดขอประลองกับท่านผู้อาวุโส งั้นข้าก็จะลดระดับพลังเป็นเจ้าเหนือฟ้าขั้นสูงสุดตอนอายุยี่สิบเหมือนกัน มา ข้าลดพลัง มาเพื่อสู้กับเจ้าเลยนะ นี่ระบบ นางก็ไม่ได้อายุเยอะกว่าข้าเท่าไหร่นะแต่ทำไมถึงอยู่ขั้นเจ้าเหนือฟ้าขั้นสูงสุดได้แล้วล่ะ แต่ข้ากลับอยู่แค่เจ้าปฐพีสี่ดาวซะงั้น เรียนโฮสเรื่องอายุไม่ใช่สิ่งสำคัญหรอกท่านเคยเห็นใครที่ก้าวข้ามสี่เขตแดนภายในเวลาไม่กี่เดือนได้หรือไม่ จากนักรบหนึ่งดาวมาถึงเจ้าปฐพีสี่ดาว อืมพูดได้ถูก แสดงว่าข้าก็เป็นอัจฉริยะเหมือนกันสินะ ท่านผู้อาวุโสขอล่วงเกินแล้วเฮ้ย ย่า เร็วมาก ช้าเป็นบ้าเลย เอื้อ เอื้อ เฮ้ย เฮ้ย เอื้อ เออ นางสังหารปรมาจารย์ระดับเดียวกันด้วยฝ่ามือเดียวเนี่ยนะ นางแข็งแกร่งที่สุดในระดับเดียวกันไม่ใช่เรื่องที่พูดเกินจริงเลย เมื่อกี้เตาแห่งฝ่ามืออย่างนั้นเหรอ ไม่คิดเลยว่านางอยู่แค่ขอบเขตเจ้าเหนือฟ้าแต่กลับเชี่ยวชาญวิถีเต๋าถึงระดับผู้เชี่ยวชาญไปแล้ว ต่อไปใครกัน อึกอี ข้าไม่ ไม่ ข้าไม่เอาแล้ว ข้าไม่อยากตาย ท่านผู้อาวุโส ข้าขอทดสอบ <laughs> ข้ากำลังรอเจ้าอยู่เลยเจ้าหนู บ้านะ นั่นมันเป็นฝ่ามือที่แข็งแกร่งมาก ขนาดอยู่แค่ขั้นเจ้าปัตตภี ท่านผู้นำจะรับมือได้เหรอ ท่านผู้อาวุโส แม้ว่าท่านจะขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในเขตแดน แต่ก็ไม่เหนือกว่าข้าหรอกนะ เฮ้ย เปิดใช้ เคล็ดคลื่นเสียงทำลาย เปิดใช้งานเคล็ดคลื่นเสียงทำลาย วิชาคลื่นเสียงของเหยาฉีเหรอ แถมยังส่งผลต่อวิญญาณด้วย คุณทำให้จักรพรรดิสารเซิ่งตกตะลึงได้รับรางวัลคลื่นเสียงสังหารสูงสุด เปิดใช้งานการเรียนรู้สิบเท่า อืม เยี่ยมไปเลย เรียนรู้สำเร็จ น่าสนใจ นานมาแล้วนะที่ข้าไม่สามารถสังหารศัตรูได้ด้วยฝ่ามือเดียว ข้าไม่เคยคิดมาก่อนว่าเจ้าจะทำให้ข้าต้องลงมือครั้งที่สองได้ สิ่งที่คิดไม่ถึงมันต่อจากนี้ตั้งหากล่ะ คลื่นเสียงสังหารขั้นสูงสุด อึก บ้าเอ้ย นี่มันวิชาที่ข้าคิดค้นขึ้นตอนเป็นจักรพรรดิ แล้วทำไมเจ้าเด็กนี่ถึงเรียนรู้มันได้ล่ะ โจมตีวิญญาณ กดทับวิญญาณ อะอ้า ในเมื่อท่านล้มลงแบบนี้ งั้นข้าก็จะจบเดี๋ยวนี้แหละ อึก เจ้าจะทำอะไรนะ ฮะ จับตัวได้แล้ว เอ๊ะ เอ๋ หนูน้อย ข้าอยากสั่งสอนเจ้ามานานแล้ว นี่แน่ นี่แน่ ชอบแกล้งคนอื่นดีนัก โอ้สุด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 ยอดไปเลย ยอดเยี่ยม สมกับเป็นท่านผู้นำ เจ้าหนู นี่เจ้ากล้างั้นเหรออะอะ ตายซะ เฮ้ย เออ เออ อึกโอ้ย เจ็บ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  ท่านผู้นำท่านผู้นำเป็นอะไรหรือเปล่าขอรับ โอ้ นี่ รู้หรือเปล่าว่าไม่ควรตีหน้าคนอื่นแบบนี้น่ะข้าคิดว่าจะต้องเสียโฉมแล้วรู้ไหม เอ๋ เออทท่านผู้นำไม่เป็นอะไรเลยเหรอ บ้านะ เจ้าหนู หน้าของเจ้าหนาขนาดนี้เลยหรือ ข้าใส่ไปสุดแรงแล้วแต่เจ้ากลับไม่เป็นอะไร เออหรือว่านั่นก็เพราะ ระบบฉายาคนหน้าด้านเพิ่มการป้องกันใบหน้าด้วยเหรอ เพิ่มนิดหน่อย เออ หรือว่าโอ้ช่างมันเถอะ แน่อยู่แล้วล่ะเพราะถ้าจะไร้เทียมทานหน้าก็ต้องหนาด้วย แล้วตอนนี้ไม่ใช่ว่าข้าชนะท่านแล้วงั้นเหรอ <laughs> ดีมาก ดีจริงๆเอออะไรเนี่ย แผ่นดินไหวกันเหรอ เกิดอะไรขึ้น ท่านผู้นำท่านผู้นำ เอาละ ในที่สุดมรดกของจักรพรรดิสารเซิงก็มีผู้สืบทอดแล้วล่ะ เอาโอ้โห เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตอนที่สามสิบหกนะครับผมโอ้โหพระเอกเราในที่สุดก็ได้ผู้สืบพระเอกเราก็ได้เป็นผู้สืบทอดของจักรพรรดิสารเซิงแล้วนะครับแล้วก็ได้อ่ารับมรดกเรียบร้อยแล้วนะครับ พระเอกเราเหมือนจะเทพขึ้นมาอีกแล้วนะครับสำหรับ พระเอกเรานั่นเองนะครับก็สำหรับตอนที่สามสิบหกนะครับก็สามสิบเจ็ดน่าจะได้ออกจาก dungeon สักทีนะครับอยู่ใน dungeon มาประมาณ หกเจ็ด ตอนแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ออกไปสักทีเนี่ยสำหรับตอนนี้ก็น่าจะออกไปแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างสนุกกันหรือเปล่านะครับผมสำหรับมังงะเรื่องนี้ใครที่ชอบเรื่องนี้มากๆนะใครที่อยากติดตามเรื่องนี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมกันด้วยเนี่ยเพื่อเป็นใจให้ผมได้พากย์มังงะเรื่องนี้หรือเรื่องอื่นที่จะลงในอนาคตนั่นเองนะครับที่สำคัญใครที่อยากอ่านก่อนใครเหมือนเดิมทิ้งลิงก์เพจผู้แปลไว้ใต้ description แล้วนะครับผมเพจเคล็ดวิชาวันสิ้นเออ เพจเคล็ดวิชาทำลายล้างนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์เพจผู้แปลไปติดตามเพจผู้แปลและไปสนับสนุนผู้แปลกันด้วยนะครับเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมมากเลยเจอกันในคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นมังงะเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ